วันนี้นะคะ ผัดกะเพรากลืนไก่อีกแล้วนะคะ อยากกินอยากกิน ชอบกิน กลืนไก่มันกรึบๆดี ก็มีกลืนไก่ แล้วก็เครื่องปรุง ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำตาลนิดหนึ่งรสดี ใส่ลงไปเลย พริกกระเทียมโขลกหยาบ ใบกะเพราเยอะๆ นี่ค่ะ ตั้งไฟเลย กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะ เพราะว่ากลิ่นมันมีน้ำมันแล้ว เอาไว้ผัด พริกให้หอมแค่นั้นแหละ ใส่ลงไปเลย ฉุน กลืนไก่เทลงไปเลยนะคะ ฉุนมาก กั้นจามไว้ไม่กล้าจามดัง ชอบกิน เพิ่งจะทำไปเมนูกึ่นไก่แต่ก็ทำอีก เพราะว่าชอบกิน อร่อยกึ่นมันกรึบๆดี เคียวชอบ เดือดร้อนชาวบ้านนิดหน่อย <laughs> ฉุน รอให้กึ่นสุกแล้วเดี๋ยวใส่ใบกะเพรา เคี่ยวให้กึ่นสุกก่อน <laughs> กึ่นมันสุกยากหน่อยเพราะมันแข็ง ถ้าชอบแห้งๆก็ปล่อยให้แห้งๆ ถ้าบางคนไม่ชอบแห้ง ชอบน้ำๆแฉะๆก็ ใส่ได้เลย แต่เคียวชอบแห้งๆ เดี๋ยวเคี่ยวแห้งๆก่อน ใบกะเพรา ลงเลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ สีสันน่ากินมากเลย เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพรากึ๋นไก่ นี่ กินไม่เบื่อ เพิ่งกินไป เพิ่งแกงอ่อมเครื่องในไก่ไป นี่ก็ผัดกะเพราอีกอะ เชียร์ชอบกิน ลูกๆก็ชอบ เสร็จแล้วค่ะ กะเพรากึ๋นไก่นะคะ